สวัสดีครับวันนี้จะแนะนำเรื่องการกรอกแบบฟอร์มโดยไม่ต้องใช้กระดาษและไม่ต้องมีโปรแกรมแปลงไฟล์เป็นของตัวเองอย่างมืออาชีพนะครับมีเว็บไซต์ที่ให้บร,ริการที่เราสามารถจะกรอกแบบฟอร์มแล้วลงใยมือชื่อได้บนเว็บนะครับตัวอย่างที่ผมเตรียมไว้สำหรับในวันนี้ก็คือแบบฟอร์มในรูปแบบบวที่ปกติเราใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับก็ เวลากรอกก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อความที่ดีบออกนะครับนั่นอาจจะทำให้มีปัญหากับผู้ใช้ได้วันนี้จะเสนอแนววิธีที่เราสามารถจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างง่ายๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องมีเนโ b บี้ Adobe ID นะครับโดยสามารถจะไปสมัครได้ที่ w w w .adobe.com นะครับเสร็จ so, mm hmm. แล้วนําำ Adobe ID นั้น sign เข้าไปที่ w w w a c r o b a t .com นะครับไปที่เมนู fill and sign นะครับที่เมนูนี้ก็สามารถจะอัปโหลดไฟล์บดขึ้นไปเพื่อแปลงเป็น PDF และดาวน์โหลดกลับลงมาได้สามารถจะกรอกแบบฟอร์มที่อัปโหลดขึ้นไปได้ลงลายมือชื่อบนเว็บนั้นได้โดยตรงและพิมพ์แบบฟอร์มออกมาได้ หรือส่งต่อทางอีเมลได้นะครับอันนี้ก็นะครับเป็นความสามารถที่เราสามารถทำได้บนเว็บนะครับจะเข้าไปที่ www.acrobat.com นะครับผมจะลองไซอ u t ออกไปแล้วไซอินเข้ามาใหม่เพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานนะครับว่าเป็นอย่างไร เข้าไปใหม่ที่ w o r l d w i d e a d o b t c o m นะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีแพ็กเกจที่ให้บริการนะครับสำหรับแปลงไฟล์เป็น PDF หรือลงานมือชื่อนะครับเป็น eco sign หรือบริการอย่างอื่นของเขา แต่ว่ามีบริการที่เราสามารถจะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับก็มีเว็บไซต์ acrobat.com นะครับซึ่งเราก็อาจจะเข้ามาที่ w w w acrobat.com create free account ที่นี่ได้นะครับเมื่อเรามี account adobe id มาแล้วเราสามารถจะเข้าไปที่ sign in นะครับและเมนูแรกก็คือ acrobat.com ก็ใส่โดยใช้ account และพาส s วิร์ดที่ได้มาที่สมัครไว้แล้วนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนู fill and sign บนเว็บไซต์นี้นะครับจาก acrobat.com มันก็จะพามาที่ cloud.acrobat.com ซึ่งเป็นบริการของเขานะครับโดยปกติแล้วผู้ที่สมัคร Adobe ID mm hmm. าาก็มักจะได้พื้นที่ cloud 2 g b นะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่านโยบายเปลีปป่ยนแปลงไปหรือยังนะครับ mm hmm. เมื่อเราเข้ามาจาก www.acrobat.com เราก็เข้าไปที่ ฟิล์ม n ักษร์นะครับฟิล์อักษ์นี้เราสามารถจะ l e c t โถอดเลือกฟอร์มนะครับที่เราจะใช้พิมพ์หรือกรอกข้อมูลเข้าไปบนนั้นนะครับสามารถจะเลือกไฟล์นะครับเพื่ออัปโหลดขึ้นไปนะครับจากไฟล์ที่เตรียมไว้นะครับเป็นแบบฟอร์มของมหาวิทยาลัยลังสิตเรื่องเกี่ยวกับการเทียบโอนนะครบรายวิชานะครับก็เลือกเพื่อที่จะอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไปบนเว็บไซต์ ซึ่งบนเว็บไซต์นี้เราก็สามารถจะ <c oughs> ทำได้สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือสามารถจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มซึ่งอยู่ในรูปแบบ document.doc ok. กลับลงมาเป็น PDF ไฟล์โดยตรงได้นะครับจะมีเมนู <c oughs> ทางขวามือด้านบนสุดดาวน์โหลด as PDF นะครับซึ่งเราสามารถจะดาวน์โหลดนะครกลับลงมาที่ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราและอีกวิธีหนึ่งก็คือเซฟเป็น pdf ไว้บน acrobat com ไฟล์น,นี่นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็จะมีพื้นที่ให้คนละ2 g ิะบาครับสำหรับแต่ละ Account นี่เราก็สามารถจะดาวน์โหลดนะครกลับลงมาที่เครื่องของเราได้นะครับซึ่งการดาวน์โหลดกลับลงมานี้ก็จะแปลงนะครับแบบฟอร์มที่อยู่ในรูปแบบของ d o c ให้เป็น pdf ครับซึ่งนะครับ,นะรบก็จะคงค่าฟอนต์และรูปแบบไว้โดยไม่เปลี่ยนแปลงแต่ปัญหาก็คือนะครับต้องปรินออกมาโดยปกติก็ต้องปรินออกมาแล้วก็กรอกเข้าไปนะฮะโดย by ยบายแฮนนะครับ, by, by hand, รบแล้วก็ดำเนินการต่อด้วย by hand นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโปรแกร,รม Acrobat นะครับ Acrobat Pro ก็สามารถจะเอา pdf ไฟล์เหล่านี้มาทําเป็นฟอร์มได้โดยที่สามารถจะกรอกลงไปบนคอมพิวเตอร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเป็นอนมานะครับนี่ผมปิดไปก่อนกลับมาที่บนเว็บไซต์นะครับซึ่งเขาก็จะมีเครื่องมือไว้สําหรับให้กรอกฟอร์มบนเว็บไซต์ของเขาได้เลยก็มีกรอกข้อความนะครับมีเครื่องหมาย cross mark มีเครื่องหมาย check mark มีเครื่องหมาย circle มีเครื่องหมาย line มีเครื่องหมาย fill out ฟิลด์นะครับแล้วก็มีเครื่องมือสำหรับทรายนะครับสำหรับลงรายมือชื่อแล้วก็หลังจากที่กรอกแบบฟอร์มแล้วก็สามารถจะปริ้นเอกสารนั้นออกมาได้ถ้าหากเรามีเครื่องปริ้นเตอร์ต่อพ่วงอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับนี่มาดูวิธีการใช้งานนะครับเราก็เลือกเครื่องมือนะครับที่เราจะกรอกข้อความนะครับแล้วก็อาไปคลิกตรงส่วนที่เราจะ ก็ได้ละนะครับกรอกไปภาษาไทยก็สามารถจะใช้ได้นะครับเป็นสังกฤษก็มือถือ ก็กรอกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับสามารถจะกรอกได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับมาดูส่วนที่เป็นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่การกรอกข้อความนะฮะก็อาจจะใช้กร,กระบาทนะครับหรือใช้เครื่องหมายถูกนะครับหรืออาจจะใช้ฟิ l นะครับก็ได้นะครับ สุดแล้วแต่ว่านะครับแบบฟอร์มนั้นจะให้ทำด้วยวิธีการแบบไหนนะครับถัดมานะครับดูส่วนของการลงลายมือชื่อที่สามารถทำได้บนเว็บนะครับมีเครื่องมือไว้ให้สามารถจะลงลายมือชื่อได้นะครับอันแรกก็จะเป็นตัวพิมพ์ซึ่งมันสามารถซึ่งมันจะสร้างให้เองนะตาม บัญชีผู้ใช้นะครับส่วนที่2ก็คือสามารถจะเพิ่มลายเซ็นเข้าไปนะครับจากการใช้การเซ็นนะครับนี้ลองดูนะครับลคลิกเข้ามาที่เมนูซายนี้เราก็จะมีนะครับอันแรกก็เป็นไทป์เป็นตัวพิมพ์ให้นะฮะอันที่2ก็เป็น draw ซึ่งอันนี้ละรัรทบที่เราสามารถจะเซ็นนะครับลายเซ็นของเราเข้าไปได้เลย ครเคลียร์ได้เซ็นใหม่ได้นะครับถ้าเราพอใจแล้วเราก็ a c c e pt เราก็จะได้ลายเซ็นมานะครับเพื่อเอาไปเซ็นเอกสารในตำแหน่งที่เราต้องการลงลายมือชื่อของเรานะครับจะเห็นได้ว่ามันสะดวกสบายแล้วเราไม่ต้องมีเราไม่ต้องมีโปรแกรมสำหรับแปลงไฟล์จาก .doc ให้เป็นดอ pdf ของเราเองนะครับเราสามารถไปใช้บริการนี้ได้ในเบื้องต้นนี้ไม่เสียค่าบริการนะครับสําหรับเอกสารที่มีหลายหน้านะก็สามารถจะกรอบนะครับในหน้าหต่อไปได้นะครับเช่น เป็นต้นนะครับเราก็สามารถจะ <c oughs> ไปได้จนครบนะครับในส่วนของกรรมการเทียบโอนซึ่งเป็นคนอื่นก็สามารถจะส่งทางอีเมลไปแล้วก็ใช้วิธีเดียวกันแบบนี้นะครับถ้า <c oughs> ผู้เป็นกรรมการเทียบโอนมี Adobe ID ก็สามารถจะเซ็นชื่อได้นะครับทำนองเดียวกันนะครับเซ็นชื่อได้ ขยับตำแหน่งคร้บ <c oughs> <c oughs> ก็จะเป็นการนะครับกรอกเอกสารโดยที่ไม่ต้องพิ้น์ออกมาแล้วก็ไม่ต้องพิ้น์ออกมาเป็นกระดาษเมื่อกรอกเสร็จแล้วหากจะประสงค์จะพิมพก็มีเมนูสําหรับพิ i พ์ให้หรือสามารถจะดาวน์โหลดกลับลงมาเ <c oughs> <c oughs> พื่อดําเนินการต่อในขั้นตอนอื่นได้ในรูปแบบของเอกสารที่เป็น PDF file <c oughs> ก็วิธีการเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เราไม่ต้องเปลืองกระดาษแล้วก็อาจจะประหยัดขั้นตอนของการดำเนินการทางเอกสารให้สั้นลงโดยที่ไม่ต้องวุ่นวายมากนะครับแล้วก็ใช้วิธีการส่งเอกสารเหล่านี้ต่อไปอยังระบบ ที่เกี่ยวข้องโดยการใช้อีเมลนะครับก็หวังว่าวิธีการตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับการทำงานเอกสารในโอกาสต่อไปโดยที่เป็นการช่วยเรื่องลดการใช้กระดาษนะครับนั่นก็หมายถึงลด การใช้กระดาษที่เป็นการรักษาช่วยกันร,รักษาทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ของเราครับไม่ให้สิ้นเปลืองมากเกินไป